อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตี้ไหนไผเยียะอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวของเจียงใหม่เฮานะครับถ้าเป็นธรรมชาติก็ต้องหนึ่งในห้านดอยหลวงเจียงดาวหลายๆคนตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าต้องขึ้นไปสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อไปศึกษาความงามของเส้นทางธรรมชาติครับปีนี้เปิ้นก็จะได้เปิดฮื้อเฮานะครับได้ไปแอวไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติแล้วนะครับการเตรียมความพร้อมตัวนี้จะเป็นจะได้กันพ้องนะครับสอบถามกันกับหัวหน้าพรนรินทร์คุ้มทองหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเจียงดาวครับหัวหน้าสวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
ดีครับคุณเอกคุณเก๋ไก๋สวัสดีครับ
เจ้า ต้องถามก่อนนะเจ้าว่าบัดเดลเนี่ยเราเตรียมความพร้อมไปถึงไหนละเจ้าสำหรับการที่จะเปิดรับนะเจ้านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางขึ้นไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติที่ดอยหลวงเชียงดาวเจ้า
ก็เตรียมความพร้อมไปได้หลายส่วนแล้วครับแล้วก็อย่างวันนี้ก็กำลังประชุมในกลุ่มของลูกหาบกับนักสื่อความหมายธรรมชาติอยู่ครับ
อืม อ๋อ
อ๋อครับหัวหน้าครับวันนี้ที่อำเภอเจียงดาวสภาพอากาศเป็นจะได้พอมีฝนตกครับหัวหน้าครับ
ก็ยังมีฝนตกอยู่เป็นระยะระยะนะครับ
ครับ
ครับยังมีอยู่ครับ
อุ้ยแสดงว่าหมอกตอนเช้า
อื
ต้องงามแน่ๆเลยมันก็ครับหัวหน้าครับ
ม
ครับช่วงนี้ ดอยหลวงเชียงดาวก็จะมีหมอกปกคลุมในส่วนของ
อืม
ยอดดอยอยู่นะครับ
อุ้ยบรรยากาศต้องเหมาะขนาดแน่ๆเลยแบบเดินเดินขึ้นไปแล้วก็มีม่านเมฆม่านหมอกบางๆกระทบหน้าเนี่ยเนาะ
ครับครับ <laughs> มากระทบกับใบหน้าเขามันก็ ก่อนตีจะอู้ถึงการเข้าไปจองไปแอลดอยหลวงเจียงดาวครับหัวหน้าครับอยากให้หัวหน้าได้อู้ถึงการประกาศพื้นที่เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลของยูเนสโกอันนี้ตีไปตีมาเป็นจะใดครับหัวหน้าครับ
อ้อ
ครับก็ เนื่องด้วยดอยหลวงเชียงดาวนะครับก็เป็นภูเขาหินปูนที่สูงที่สุดของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยอดดอยหลวงเชียงดาวนี่สูงเป็นอันดับ3ของประเทศไทยนะครับ
ครับ
มีความสูงถึง 2,225 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับข้างบนก็จะมีสภาพของ
อืม
พื้นที่ที่เรียกว่าสังคมแอลไพน์นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของกวางผาครับซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนที่หายากนะครับเกือบครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ของ ทั้งประเทศเนี่ยมีกวางผาอยู่ประมาณสัก300นะครับในดอยหลวงเชียงดาวมีประมาณ140ถึง
ครับครับ
อืม
160
อื
เจ้า
ครึ่งหนึ่งเลย
ม
ถ้าจะอี้ถ้าหากว่าเราเข้าไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติเราก็มีโอกาสกะได้ปะมันก็เจ้า
ถ้า นักศึกษาธรรมชาติเข้าไปแล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางนะครับไม่ส่งเสียงดัง
ครับ
มีโอกาสครับเนื่องจากกวางผาก็จะอยู่รอบๆรอบๆในเส้นทางที่เดินขึ้นไปนะครับ
อ๋อ
อื ม
ครับ แล้วตอนนี้ก็คือเปิ่นได้ประกาศเผ่นพื้นที่ของยูเนสโกอีเลยก็ครับเปิ่นมาสำรวจเองหรือว่าเฮาเสนอไปครับหัวหน้าครับ
อ๋อเป็นของ ทางเราสำรวจนะครับสำรวจแล้วก็ทำข้อมูล
ครับครับ
นำเสนอขึ้นไปนะครับแล้วก็ทางยูเนสโกก็ให้ความเห็นชอบนะครับประกาศเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑล
อืม
เป็น อันดับที่ 5 ของประเทศนะครับดอยหลวงเชียงดาวก็ได้รับการประกาศนะครับ ในวันที่
เจ้า
15 กันยายน 2564 ครับ
อ๋อ
เจ้าการประกาศเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลของยูเนสโกเนี่ยมันมีความสำคัญจะใดเจ้าสำหรับในพื้นที่ของดอยหลวงเชียงดาวเจ้า
ก็คือ เป็นพื้นที่ซึ่ง มี ลักษณะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับก็คือเป็นสังคมกึ่งแอลไพน์
ครับ
ที่ใหญ่ที่สุดที่เรามีอยู่ในประเทศนะครับ พืช
อืม
ถิ่นเดียวหมายความว่ามีที่เดียวนะครับมีที่เดียวเฉพาะที่นี่
ครับ
10 ชนิดนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ
เจ้า
ครับ
เช่น เทียนเชียงดาวแล้วก็เทียนนกแก้วนะครับที่มีความสวยงามพิเศษนะครับ
อ๋อดอกเทียนนกแก้วอีนะครับหัวหน้าครับโอ้มีเฮดตัว ครับคุณผู้ชมที่เขาหันภาพนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งตีคุณสมัชยาไปถ่ายรายการมาเนาะ
แม่นเจ้าไปเก็บภาพมา
แล้วก็เก็บภาพมาให้เราได้หันกันนะครับ
เจ้า
กำนี้มาถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับของทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเจียงดาวตอนนี้ครับได้เตรียมความพร้อมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับที่เขาจะได้เปิดเนี่ยครับหัวหน้าครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าปีนี้เป็นการจัดการร่วมนะครับระหว่างหน่วยงานภาครัฐ
ครับ ครับ
แล้วก็กลุ่มที่ให้บริการต่างๆนะครับ แล้วก็ภาคพัฒนาสังคมนะครับ ได้ร่วมกัน กำหนดมาตรการนะครับแล้วก็ ประชุมในกลุ่มต่างๆเมื่อวานนะครับก็ได้ประชุมรถนะครับ ไปหนึ่งกลุ่มแล้วนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็จะ ประชุมกำลังประชุมกลุ่มภาพอยู่ครับแล้วก็วัน ตอนบ่ายครับตอนบ่ายก็จะเป็นการประชุมเตรียมความพร้อม ใน ของกลุ่มนักสื่อความหมายธรรมชาตินะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของเส้นทางนะครับก็จะได้ขึ้นไปเพื่อเตรียมเส้นทางนะครับแล้วก็เตรียมในเรื่องของสถานที่กางเต็นท์ที่หางสลุงนะครับในวันที่ 28 29 ครับถ้าเตรียม หลังจาก 28 29 แล้วเนี่ยความพร้อมก็จะ 100%
อื
อื
มก็คือมีการเตรียมความพร้อมแหมประมาณสักติดหน้าเป็นติดสุดท้ายแล้วตัวติดตางอุทยานก็จะเตรียมพร้อมเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเข้าไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติตีดอยหลวงเชียงดาวแล้วนะเจ้า
มครับ ครับตะกี้ตีหัวหน้าที่อู้ถึงว่านอกจากจะทุกภาคส่วนได้ประชุมหารือกันแล้วมีการหารือกับตั้งลูกหาบตัวลูกหาบนี่ก็จะเป็นเจ้าบ้านในพื้นที่ก็ครับหัวหน้าครับ
ใช่ครับเป็นพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ครับ ท
อืมี่
จะมาช่วยบริการนะครับ
ครับ
ปกติเรื่องสัมภาระเนี่ยเราจะแนะนำนักศึกษาธรรมชาติที่เข้าไปก็จะแนะนำว่าให้แบก ให้นำสัมภาระขึ้นไปเองได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าสำหรับบางคนซึ่งเนื่องจากเป็นเส้นทางลาดชันนะครับ
อืม
อาจจะไม่สะดวกในการที่จะแบกสัมภาระเองนะครับก็จะมีบริการลูกหาบนะครับแต่ก็จำกัดน้ำหนักนะครับต่อคนก็ไม่ควรเกิน7กิโลนะครับ
อืม
ต่อกลุ่มนะครับ
ต่อคนไม่เกินต่อคนไม่เกิน7 กิโลเฮามีลูกหาบประมาณกี่คนครับหัวหน้าครับ
ไม่ ครับ วันนี้มากำลังรับสมัครอยู่ครับมีน่าจะมา100 กว่าคนแล้วครับ
โอ
โอ้้
ครับ
เตรียมไว้100กว่าคนนี่มีค่าใช้จ่ายอิหยังเพิ่มเติมก่อเจ้าในการใจ๊บริการลูกหาบ
ของบริการลูกหาบเนี่ยก็ คิดในราคากิโลกรัมละ70 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็เพื่อไม่ต้องการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนำสัมภาระที่ไม่จำเป็นขึ้นไปนะครับเกินจาก7 กิโลเนี่ยเราก็ตั้งไว้เป็นเกณฑ์ว่า
อืม
เป็นอัตราเพิ่มนะครับถ้าเกิน7กิโลก็จะเพิ่มเป็น100
ครับ
บาทนะครับหรือเป็นกรุ๊ปรวมกันได้3คนนะครับ21กิโลนะครับ
อ๋อ ครับครับ
อืม
3คนแชร์น้ำหนักกันได้21กิโลก็คิดในอัตรากิโลกรัมละ70 บาทนะครับ
ครับ
ถ้าเกิน 21กิโลไปก็กิโลกรัมละ100
เจ้า
บาทนะครับเพื่อเป็นมาตรการที่ไม่อยากให้นำสัมภาระไม่จำเป็นขึ้นไปนะครับ
อืม
ครับก็การมีลูกหาบก็จะดีแบบบ่ได้อิดสำหรับนักท่องเที่ยวตัวและอย่างน้อยคนในพื้นที่ก็จะมีรายได้การเป็นลูกหาบบริการนักท่องเที่ยวตัวนะครับหัวหน้าครับปีนี้เราได้เข้าจองสิทธิ์การศึกษาธรรมชาติดอยหลวงวันไหนครับที่เริ่มที่สามารถจองสิทธิ์ได้ครับหัวหน้าครับ
เจ้า เจ้า
ครับจองสิทธิ์ในระบบนะครับก็จะเริ่มในวันที่
ครับ
23 ตุลาคมนะครับถึงวันที่ 29 ตุลาคมเพียงช่องทางเดียวนะครับจองผ่านระบบเพียงช่องทางเดียวนะครับ
ครับ
เจ้า
เปิดให้จองเป็นเวลา 7 วันครับ
อื
อ๋อเริ่มตั้งแต่วันที่
ม 23
23นี้
ไปจนถึงวันที่ 29 ตุลาคม
ครับ
ใครนะคะเจ้าตีเป็น
ครับครับ
นักท่องเที่ยวเชิงสายธรรมชาติตีชื่นชอบบรรยากาศของดอยหลวงเชียงดาวไปเตอเจ้าไปฮื้อถึงจุดสูงสุดของดอยหลวงเชียงดาวเลยรับรองว่าประทับใจบ่ลู่ลืมแน่นอน
จองนี้ได้ช่องทางไหนครับหัวหน้าครับช่องทางในการจองอะครับ
ครับ เป็น w w w นะครับ
ครับ
wildlifesanctuaryfca16.com นะครับหรือสามารถเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดูในหน้าเพจของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวได้ครับถ้า
ครับ
ตังเพจ Facebook มันก็เจ้า
เดี๋ยวจะเอาลิงก์เข้าไปแปะไว้ครับ
อ๋อก็คือ
ครับผม
จองในเว็บไซต์แต่ถ้าจำเว็บไซต์บ่ได้ก็คือเข้าไปในเพจก่อนเขาก็จะมีปักหมุดเว็บไซต์ตรงห้านเนี่ยนะครับพอจองแล้ว
ครับ
ห้ามจำนวนกี่คนแล้วก็มีค่าใช้จ่ายก็ครับหัวหน้าครับ
ครับ ตอนนี้เรากำหนดไว้
ครับ
เนื่องจากพื้นที่ข้างบนมันมีพื้นที่จำกัดนะครับ
ครับ
ก็จะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวต่อวันไว้นะครับนักศึกษาธรรมชาติต่อวันเนี่ยไม่เกิน100คนต่อวัน ครับ
อื
แล้ว
อืม
ม
ก็นะครับแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนต่างๆนะครับเป็นเรื่องของค่ารถนะครับค่าบริการลูกหาบนะครับค่านักสื่อความหมายธรรมชาติค่าอบรมนะครับ
ครับ
ค่าธรรมเนียมการเข้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าค่าบริการ พวกอุปกรณ์ขับถ่ายฉุกเฉินนะครับค่ากำจัดขยะค่าธรรมเนียมในเรื่องของการจองระบบนะครับแล้วก็ปีนี้เนื่องจากพื้นที่เนี่ยเราของเราเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ไม่ได้มีงบประมาณในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องการท่องเที่ยวนะครับก็มีพื้นที่สงวนชีวมณฑล เข้ามาช่วยดูแลนะครับก็จะมีเรื่องของการสมทบกองทุนพื้นที่สงวนชีวมณฑลนะครับแล้วก็
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวก็ประมาณนะครับโดยประมาณน่าจะ 2,000 ประมาณ 2,180 บาทครับ
ต่อคน
ต่อคนนะครับหัวหน้าครับ
ครับครับผมต่อคนครับ
อ๋อครับ พอสมมุติว่าเอกเข้าไปจองในเว็บไซต์แต่เอกจะไปกับครอบครัว5คนหรือไปกับเพื่อนร่วมงาน6-7คนอย่างเงี้ยครับเอกจองคนเดียวแล้วก็สามารถกดจำนวนคนเพิ่มตรงนั้นได้เลยก็ครับหัวหน้าครับ
อ๋อ
ใช่ครับในระบบเนี่ยจะ
ครับ
เปิดให้ ต่อหนึ่งการจองนะครับไม่เกิน5คน
อ๋อ
จะจอง1คนก็ได้2คนก็ได้3คนก็ได้ครับแต่ว่าสูงสุดไม่เกิน5คนต่อหนึ่งการจองครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ต่อหนึ่งการจอง1ครั้งครับ
อื
ครับ
ครับผม
มแบบนี้ถ้าเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะมีแผนในเรื่องของการปฏิบัติตนอย่างไรในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนี่นะเจ้าเพราะบางคนเนี่ยเปิ่นบ่ค่อยรู้ว่าเอ๊ะการเข้าไปในพื้นที่ป่าเนี่ยจะต้องยากจะใดพ่องอย่างเอี้ยเจ้า
ครับทั้งเขตก็ได้ออกแนวทางปฏิบัตินะครับประกาศลงไปบนหน้าเพจนะครับก็โดยสรุปก็คือ
ครับ
เรื่องของการทำประกันอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าเป็นเส้นทางถึง8กิโลนะครับที่จะมี
อืม
ต้องเดินเข้าไปนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการเตรียมตัวนะครับเรื่องของสุขภาพนะครับก็ฝากผู้ที่สนใจนะครับสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงนะครับ
ครับ
เนื่องจากเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็มีความลาดชันพอสมควรนะครับ
เจ้า
แล้วก็เรื่องที่อยากเน้นย้ำประชาสัมพันธ์ก็คือว่าเรื่องของรองเท้าครับเนื่องจากเป็นเส้นทางภูเขานะครับมัน
ครับ
ที่ผ่านมาหลายหลายครั้งเนี่ยเกิดอุบัติเหตุจากการลื่นล้ม
อื
นะครับแล้วก็เส้นทางก็จะมีหินมีอะไรเป็นช่วงเป็นช่วงเนี่ยครับถ้าใส่รองเท้าเตรียมรองเท้าสำหรับการเดินป่ามาได้นี่ก็จะดีนะครับรองเท้านี่สำคัญครับเพราะ
ม อ๋อ ครับ
ถ้ารองเท้าไม่ดีเนี่ยมันไปลื่น ตอนเช้าตอนอะไรบางทีมันมีน้ำเกาะกับหินนะครับแล้วก็อาจจะลื่นล้มแล้วก็ บาดเจ็บในระหว่างเส้นทางก็จะลำบากในเรื่องของการต้องเคลื่อนย้ายลงมาลักษณะอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับรองเท้าเครื่องแต่งกายนี่จำเป็นเหมือนกันแล้วก็สำคัญตัวสมมติเอกไปจองละจองได้5คน
เจ้า แน่เจ้า
กำหนดวันได้ก็เข้าว่าเอกจะไป วันที่1แล้วก็สามารถอยู่หั่นได้กี่วันครับหัวหน้าครับสำหรับการตีกำหนดเข้าจองไปแอลตีดอยหลวงเนี่ยครับ
กำหนดเข้าไปพักค้างได้1 คืนครับ
ต่ออันเหมือนกันครับ
เข้าไปแล้วก็พักค้างแล้วก็อีกวันหนึ่งเดินลงครับ
อ๋อไม่สามารถอยู่2-3คืนถ้าเกิดติดใจ
ครับ
ก็ไม่ได้เนาะหัวหน้าเนาะ
แต่ยังไม่ได้ครับเพราะว่าพื้นที่มันมีจำกัดครับต้องแชร์กันครับแชร์พื้นที่กันครับ
อ๋อ ครับครับ
เจ้าแล้วก็จุดไหนเจ้าตีจะเป็นฮื้อจุดบริการกางเต็นท์หรือว่ามีจุดไหนตีแบบมันเป็นจุดไฮไลท์ของดอยหลวงเจียงดาวจะต้องแวะจุดพิกัดตรงไหนอย่างใดอยากจะให้หัวหน้าแนะนำหน่อยนะเจ้า
ครับที่จริงเส้นทางดอยหลวงเชียงดาวนี่ก็เป็นเส้นทางเดินป่าที่สวยงามเริ่มตั้งแต่หน่วยเด่นยะขัดขึ้นไปเลยนะครับก็จะผ่านป่าสนนะครับผ่านป่าสนขึ้นไปนะครับจนถึงสามแยกปางวัวจากนั้น
ครับ
พอจะเริ่มขึ้นจุดลาดชันนะครับจุดลาดชันแล้วก็จะมีกิ่วต่างๆนะครับเช่นกิ่วหมาการนะครับกิ่วป่าคานะครับซึ่งเป็นไฮไลท์นะครับ พอเดินขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยมองกลับลงมานี่ก็จะเห็นวิวที่เป็นเหมือนทุ่งหญ้าในเส้นทางที่เราเดินผ่านมานะครับ
ครับ
แล้วก็เดินต่อไปก็จะไปถึงอ่างสลุงนะครับอ่างสลุงจะเป็นจุดพักแรมนะครับโดยการกางเต็นท์นะครับ เลยจากจุดอ่างสลุงขึ้นไปนะครับอีก500 เมตรนะครับก็จะถึงยอดดอยหลวงเชียงดาวนะครับซึ่ง
ครับ
จะสามารถไปวันแรกเนี่ยจะสามารถขึ้นไปเพื่อจะดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับแล้วก็กลับลงมานอนนะครับเช้าขึ้นมาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตอนเช้าแล้วก็เดินลงครับ
โอ
ครับเอาถ้าสมมุติเอกไปคือวันแรกคือวันที่หนึ่งเอกต้องไปถึงประมาณสักกี่โมงครับหัวหน้าครับถึงจะแบบสามารถแบบไปถึงแล้วเดินได้เลย
้
ของวันแรกครับ
เรากำหนดนะครับ
ครับ
เรากำหนดลงทะเบียนที่ สำนักงานข้างล่างนะครับสำนักงานเขตรักษาพันธุ์นะครับประมาณ8
ครับ
โมงนะครับ
ครับ
รถใช้รถบริการของกลุ่มบริการนะครับเนื่องจากเส้นทางจากสำนักงานเขตจนถึงเขตยะขัดเนี่ย เราใช้รถบริการของพี่น้องในพื้นที่นะครับเนื่องจากถ้านักท่องเที่ยวขึ้นไปเดี๋ยวจะอันตรายเรื่องของการขึ้นเขา
ครับ
อืม
ชันลงเขาชันอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวจะเกิด
ครับ
เจ้า
อุบัติเหตุนะครับแล้วก็เส้นทางก็แคบจำกัดนะครับ
อืม
ออกจากสำนักงานไม่เกิน9 โมงครับไปถึงออกเดินเท้าจาก
ครับ
จากหน่วยขุนแม่กอกนะครับ หรือเด่นยะขัดเนี่ยนะครับ น่าจะไม่เกิน10 โมงนะครับ
ครับ
ก็จะถ้าเดินดูธรรมชาติไปด้วยนะครับ ก็ไปถึงอ่างสลุงเนี่ย ก็ไม่น่าจะเกิน3 โมงเย็นนะครับ
อืม
ครับครับก็จะทันชมพระอาทิตย์ขึ้นไอ้พระอาทิตย์ตกตอนเย็นครับ
ครับครับเสร็จแล้วก็กางเต็นท์นอนเช้าวัน
เจ้า
ครับ
เช้าวันถัดไปตื่นเช้าแล้วต้องเดินออกจากดอยหลวงถึงจนจุดลงทะเบียนประมาณกี่โมงครับขากลับครับหัวหน้าครับ
ขากลับนี่เรากำหนดว่า นักท่องเที่ยวคน นักศึกษาธรรมชาติคนสุดท้าย เดินออกจากอ่างสลุงไม่เกิน10 โมงครับไม่เกิน10 โมงก็จะลงมาถึงข้างล่างก็ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามครับ
อ๋อ ครับครับ
อืม
มาขึ้นรถบริการลงกลับมาถึงสำนักงานเขตก็ไม่เกิน4 โมงเย็นครับ
ครับแต่ละคืณะนี่จะมีเจ้าหน้าที่ของเราให้คำแนะนำตลอดเส้นทางไหมครับว่าเดินจุดนี้จะได้เห็นต้นไม้ต้นนี้ที่หายากได้เห็นอะไรต่างๆที่มันแบบสำคัญสำคัญระหว่างเส้นทางธรรมชาติมีไหมครับหรือว่าเราเดินกันเองครับหัวหน้าครับ
อ ม
มีครับเป็นกลุ่มนักสื่อความหมายธรรมชาติเนี่ยครับ
ครับ
อืม
ที่หนึ่งเราจะกำหนดให้หนึ่งกลุ่ม10 คนนะครับมีนักสื่อความหมายธรรมชาติหนึ่งคนเพื่อจะเป็นคนนำทางด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยไปด้วยนะ
ครับ
อ๋
อื
ครับ แล้วก็
ม
อ
ปีนี้นะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนนะครับทุกคนก็จะ สามารถโหลดแอปพลิเคชันนะครับ
ครับ
ของพื้นที่สงวนชีวมณฑลนะครับโหลดแอปพลิเคชันไปในเส้นทางก็จะมีจุดที่เป็น
ครับ
QR code นะครับที่จะสามารถสแกนดูความรู้ในแอปพลิเคชันก็ได้นะครับหรือรับความรู้จาก
ครับ
คนนักสื่อความหมายธรรมชาติที่นำทางไปด้วยก็ได้ครับ
โอ
ครับ
้
หัวหน้าครับอะไรที่เอาไปได้และอะไรที่ห้ามเอาไปครับ
ดีขนาด
เรื่องที่ห้ามเลยนะครับก็คือเรื่องของสุรานะครับ
ครับ ครับ
สุรายาเสพติดต่างๆไม่อนุญาตให้เข้าเลยนะครับเรื่องของ
อืม
อาวุธวัตถุระเบิดต่างๆนะครับสารเคมีนะครับก็ไม่อนุญาตนะครับแล้วก็ในพื้นที่นะครับก็ไม่อนุญาตให้ทำการบินอากาศยานไร้คนขับนะครับทุกกรณีครับ
ครับ อ๋อ
อืมนี่คือ
โดรนบินบ่ได้
มาได้
เอกเอากาแฟบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรอย่างนี้ไปได้ใช่ไหมครับหัวหน้าเรามีน้ำร้อนมีอะไรอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ คือ ข้างบนก็จะมีเตานะครับมีเตาที่สามารถเช่าเพิ่มได้นะครับสำหรับ
ครับ ครับ
นักท่องเที่ยวที่ไม่หรือเอาเตาขึ้นไปเองได้ครับแต่ว่าไม่อนุญาตให้ก่อไฟด้วยฟืนเนี่ยไม่อนุญาตครับ
อ
อ๋อืห้ามก่อ
ม
ครับแต่ว่าจุด
ไฟด้วยฟืน
เจ้า
เตาแก๊สได้ครับเตาแก๊ส
อืม
อืม
ในลักษณะที่เราหุง อาหารที่กลิ่นไม่รุนแรงไม่เป็นการรบกวนคนอื่นนะครับ
ครับครับ
เจ้า
จะไปผัดกระพงกะเพราข้างบนนี้ต้องขออนุญาตนะครับว่ามันเป็นกลิ่นที่จะไป
กะเพราบ่ได้
ได้
รบกวนนักท่องเที่ยวคน
ถ้ากะเพรา
อ่าเป็น
อื่นครับ
ไม่ได้งั้นหมูกระทะก็ไม่น่าได้สิหัวหน้าถ้าอย่างอั้นน่ะ
ใช่ <chuckles> กำลังจะถามว่าหมูกระทะได้ไหมคะ
ครับครับ
<chuckles> ไม่ได้ใช่ไหมคะ
<laughs> หมูกระทะต้องขออนุญาตให้ทานข้างล่างครับครับ
อ๋อ
ครับ
เอาแบบเป็นทานเขาเรียกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าอาหารพร้อมปรุงที่มันอุ่นง่ายๆแล้วก็กลิ่นไม่ฉุนนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ครับหัวหน้า
อืม
ใช่ครับ
และ
คำถามจากทางบ้านครับว่าพอเราเปิดแล้วสามารถไปเที่ยวได้จนถึงเดือนไหนวันไหนเดือนไหนครับหัวหน้าครับ
ครับเปิดให้ขึ้นดอยหลวงเชียงดาววันแรกวันที่9พฤศจิกายนนะครับ
ครับ
เจ้า
แล้วก็ เปิดทุกวันยกเว้นวันพุธนะครับวันพุธ
ครับ
จะไม่เปิดวันพุธวันเดียวครับ
อ๋อ
แล้วก็เปิดไปจนถึงวันที่7กุมภาพันธ์2567ครับ
อืม
7 กุมภา67
ต่อเนื่องยาวๆกันไปจนถึงปีหน้ากันเลยโอ้โหเป็นช่วงของธันวามกรากุมภาหน้าหนาวไอ้
ครับเนาะ
บรรยากาศต้องเหมาะแน่ๆเลยนะเจ้า เจ้าอ่ะถึงพูดถึงเรื่องของการแนวทางปฏิบัติแล้วอู้ถึงเรื่องของวันที่จะเข้าไปแล้วเจ้าอยากจะฝากอะไรอย่างให้กับคุณผู้ชมที่สนใจตอนเนี้ยหันรายการละอุ้ยเปิดละกาสนใจที่อยากจะเข้าไปให้เตรียมความพร้อมอย่างไรแล้วก็พร้อมเชิญชวนเจิญได้เลยเจ้า
ครับก็ อยากเชิญชวนผู้รักธรรมชาตินะครับทุกท่านนะครับ ขอให้เตรียมความพร้อมเรื่องของร่างกายนะครับเพราะว่าเส้นทางเป็นเส้นทางที่ ค่อนข้างลำบากนะครับก็หนึ่งเตรียมความพร้อมเรื่องของร่างกายอย่างที่สองก็ให้ติดตามข่าวสารจากหน้าเว็บไซต์ของ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวนะครับ
ครับ
แล้วก็ เตรียมในเรื่องของอุปกรณ์ในการเดินป่ารองเท้าชุดนะครับอุปกรณ์กันหนาวลักษณะอย่างเงี้ยครับเตรียมพร้อมไว้นะครับแล้วก็เชิญชวนไปจองสิทธิ์นะครับถ้าท่านได้จองสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ ตามวันเวลาที่ท่านจองมาแล้วก็อยากเชิญชวนท่านที่สนใจก็มาชมธรรมชาติศึกษาธรรมชาติในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เชียงดาวที่บริเวณดอยหลวงเชียงดาวตามห้วงเวลาที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับอยากขอเรียนเชิญครับ
ครับ ก็คือเปิดจองแค่1อาทิตย์แต่ว่าไปแอลได้จนถึงกุมภาปีหน้า
แม่นเจ้าแล้วก็ตีจะบะเปิดให้เข้าก็คือวันพุธ
วันพุธ
น่าวันพุธ
ต่ออันนะครับ
เจ้า
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับหัวหน้าพรนรินทร์คุ้มทองหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงจะได้รบกวนหัวหน้ามาอู้มาจากในรายการแห่งวันนี้ขอบพระคุณนะครับหัวหน้าครับ
ครับขอบคุณครับคุณเอกคุณเก๋ไก๋สวัสดีครับ
ขอบคุณนะเจ้า เจ้า
ครับคุณผู้ชมก็เข้าไปพอในเพจของเปิ้นได้นะครับ Facebook ชื่อว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวนะครับก็ว่ามันจะมีเว็บไซต์ตรงหั้นก็สามารถเข้าไปเว็บไซต์แล้วก็เผื่อไปจองได้
เจ้า เจ้า
1คนจองได้บ่เกิน5คนต่ออัน
แม่นเจ้าและหำยางเปิ้นจำกัดคนตัวเนอร์ในแต่ละรอบที่ขึ้นไปก็คือ100คนเท่านั้น
ครับ ครับ
พลาดบ่ได้แต่เลยนะเจ้าสำหรับการเข้าไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติตีดอยหลวงเจียงดาวในครั้งนี้เจ้า
สมัชยาเธอเน็ตมากเธอขึ้นไปถึงได้
แม่น สุดยอดแต่ว่าอันถ้าเดินน่ะจะบ่เหมือนกับเดินตังลุ่ม
เนาะ ไม่ใช่สมัชยาแต่ว่าเจ้าใดคุณปิยนาถทีมงานของเฮาอ่ะยังขึ้นไปถึงอ้อ
แม่นและแต่ละคนนี่คือถ้าบวกลบคูณหารนี่อายุเป็นปันนะเจ้าคุณผู้ชม
ถ้าจะอั้นเขาก็ต้องสู้เขากับเขาต้องไปมันก็อย่างอั้น
ไปเตอะเจ้าเดี๋ยวรออยู่ตังลุม
ครับก็ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณผู้ชมไปแอลกันได้ที่
เจ้า
ดอยหลวงเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวย่างกันกำเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าส่งท้ายรายการกันต่อครับ
เจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ